สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารมาดูดวงความรักกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 นี้ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปค่ะ ถ้าท่านสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวทักเฟซทักไลน์อาจารย์เข้ามาได้นะคะ มาดูคนโสดก่อนค่ะ คนโสดขึ้น The Magician นะคะ The Magician ท่านมีคนเข้ามานะคะ แต่อาจจะเป็นคนเจ้าชู้หน่อยนะคะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนขึ้นเด็กถือถ้วยค่ะ เด็กถือถ้วยความรักก็เป็นเหมือนเด็กๆ ยังหาความแน่นอนไม่ได้นะคะ ต้องหมั่นเติมความรักให้กันและกันค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนแล้วนะคะ ขึ้น The Hermit ค่ะ ช่วงนี้ความรักอาจจะหงอยเหงาหน่อยนะคะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเงียบนะคะ ต้องหมั่นพูดหมั่นคุยกัน รู้สึกว่าเหงานะคะ ช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน ต่อไปดูคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักช่วงนี้เป็นอย่างไร ขึ้น Temperance นะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงอาจารย์จับเพิ่มนะคะ ว่าเปลี่ยนแปลงแบบไหน ขึ้น 8 เหรียญนะคะ เปลี่ยนแปลงเพราะว่าการทำงานนะคะ ต่างคนต่างมุ่งมั่นที่ครอบครัวที่ความสำเร็จของครอบครัว การเงินการงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ คนที่มีครอบครัวไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสียนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีทางด้านความรักค่ะ อาจารย์จบการพยากรณ์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ